สวัสดีกัลยาณมิตรญาติธรรมพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวจังหวัดเชียงรายนะครับทุกๆจังหวัดนะครับ ที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ อยู่ต่างประเทศนะครับใหญ่ชาแนลนะครับ อันนี้ก็ ทำรายการหลวงตานะครับ เผยแผ่นะครับ ก็ อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุนะครับที่ ท่านผู้ชมได้ ชมในขณะนี้นะครับ เยอะนะครับ
เป็นน้ำมนต์คนละขวดสองขวดแล้ววางไว้ค่ะ แกเอาเป็นน้ำมนต์คนละขวดสองขวดแล้ววางไว้ค่ะ
เก็บผ้ากันเลยเจ้าเดี๋ยวอาสาจะเยี่ยม
แกเอาเป็นน้ำมนต์คนละขวดสองขวดแล้ววางไว้ค่ะ
เก็บผ้ากันเลยนะเจ้า
ถวายนะเจ้า เอาน้องไม่นั่งเลย เร็วเร็ว
คุณยายนะครับ สาธุครับคุณยาย สาธุครับ สาธุครับคุณยาย ยายครับสาธุครับคุณยายมารอ มารอตั้งแต่กี่โมงครับคุณยายครับ แปดโมงเช้าเหรอครับ อ๋อบ่ายสองอ๋ออ๋อบ่ายสองนะครับคุณยายได้มารอกราบนมัสการหลวงตาบ่ายสองนะครับก็ขออนุโมทนาบุญคุณยายด้วยครับสาธุสาธุสาธุครับ คุณยายก็มารอตั้งแต่บ่าย บ่ายบ่ายสองโมงนะครับ อากาศก็ร้อนนะครับ ยายก็ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับว่าจะ ต้องมากราบ หลวงตานะครับ ร้อนยังไงก็ต้องมารอมากราบหลวงตาให้ได้นะครับ
ใช้ กระดาษนะครับพี่น้องกระดาษแข็งนะครับมา เอาไว้บนหลังโทรศัพท์นะครับ ถ้าไม่งั้นก็คงจะถ่ายให้พี่น้องได้ชมไม่ได้นะครับอากาศร้อนมากครับ สูงนะครับ คนบางท่านนะครับไลฟ์สดตัดไปเลยนะครับพี่น้องดับไปเลยนะครับ
หลวงตาเมตตานะครับก็มอบ นม นมให้ให้เด็กนะครับ หลวงตาเมตตานะครับเห็นเด็กถ้าเห็นเด็กท่านก็มอบให้เลยนะครับหลวงตาครับ เด็กหรือว่าคนท้องนะครับ
ถ่ายอยู่นะครับพี่น้องเนี่ย
ผู้สูงอายุนะครับหลวงตาท่านก็จะมอบให้เลยนะครับท่านเมตตานะครับ
ถอดหมวกครับถอดหมวกครับ ถอดหมวกด้วยนะครับ
รีบเก็บผ้าเลยนะเจ้ารีบเก็บผ้าแล้วก็แก้น้ำมนต์คนละขวดสองขวด
สาธุสาธุครับสาธุครับสาธุครับ ตอนนี้ก็อากาศก็ร้อนนะครับร้อนจัดแล้วครับตอนนี้ครับร้อนมากๆนะครับร้อนมากๆญาติธรรมญาติธรรม ญาติโยมก็มารอกราบนมัสการหลวงตาตลอดเส้นทางเลยนะครับน่าจะ มองดูแล้วน่าจะถึงในในตัวเมืองเชียงรายนะครับ นี่ก็อันนี้ตอนตอนนี้ก็ยังบ้านดู่อยู่ครับยังไม่ยังไม่เลยบ้านดู่นะครับ
แค่เป็นน้ำมนต์คนละขวดสองขวดเจ้าที่เหลือเจ้าหน้าที่จะมาเก็บ แค่เป็นน้ำมนต์คนละขวดสองขวด
เอาปัจจัยออกครับไม่รับนะครับ
อ๋อพอดีโยมเอาจะถวายปัจจัยครับหลวงตาท่านไม่รับปัจจัยนะครับก็
นี่ครับบางท่านก็ยังไม่ทราบนะครับ
เพราะหลวงตาท่านไม่ไม่รับปัจจัยนะครับ
เก็บไว้นะพี่เก็บตังค์ไว้ครับเดี๋ยวจะหาย
เพราะว่าถ้าหลวงตาท่านรับแล้วรับปัจจัยแล้วก็จะเป็นอาบัตินะครับ เพราะว่าหลวงตาเนี่ยท่านบวชสาย บวชเอ่อบวชตามรอยหลวงปู่มั่นนะครับ สายธรรมยุทธ์นะครับพระป่านะครับ
เครื่องไหนสู้ได้นะครับวันนี้
ไว้ข้างหน้าเลยค่ะ
พระธุดงค์นะครับพระป่านะครับท่านไม่รับปัจจัยนะครับ ไม่เดินไม่ใส่รองเท้านะครับ
ไม่แตะหลวงตานะครับ
เยอะมากๆครับรอกราบนมัสการหลวงตาครับ ตลอดเส้นทางเลยนะครับ เส้นทางสายหนึ่งนะครับ มุ่งหน้า อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ
อ่อนก็มีนะครับอ่อนก็มีนะครับ นานๆครั้งนะครับ เราก็มีโอกาสนะครับ นำมากี่ชิ้นประเคนให้หมดนะครับ ลูกหลานนะครับได้
ก็เจ้าที่ก็ เป็นดึงนะดึงรถ ใส่ของนะครับที่ ญาติโยมถวายนะครับก็จะเอาใส่ของนะครับ ก็จะได้ใกล้ดีครับเอาหยิบมาก็ใส่เลยนะครับก็ มูลนิธินะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับที่ช่วยหลวงตานะครับ ก็จะมีรถที่ขนของก็มีหลายคันอยู่นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ มูลนิธิทุก ทุกท่านเลยนะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ นี่โยมก็ ถ่ายรูปหลวงตานะครับที่หลวงตาเดินผ่าน หน้าหน้าบ้านนะครับ
รถสีเหลืองอ่าเวลาเราแข่งมาเฮ้ยนะปลาไปที่รถครับ น้ำแข็งรถเครื่องเนี่ยปัญหามาเฮ้ยรถสีเหลืองใต้รถ ยกของประเคนรอเลยนะครับประเคนของที่ท่านนำมาทุกอย่างนะครับ ประเคนเลยครับประเคนเลยครับประเคนให้หมดครับประเคนให้หมดครับของใครครับประเคนให้หมดครับ ของที่ท่านนำมานะครับทุกอย่างนะครับประเคนให้หมด
วางลงครับวางลงเอาวางลงรวมกันครับ ดอกเอาใส่ข้างเลย น
มนี่หลวงตาให้ไปดื่มนะครับตัวเล็กนี่นมหลวงตาให้ไปดื่มนะครับ
นมหลวงตาให้ตัวเล็กนะครับให้ ให้เด็กนะครับ ท่านเมตตาเมตตาเด็กนะครับ
เหมือนมากเลยพี่ถ่ายได้เหมือนมากเลย
ของที่นำมานะครับทุกชิ้นนะครับประเคนให้หมดนะครับ
โยมดอกไม้ไปใส่ข้างเออใส่ที่บ้านที่บ้าน